สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล พาผู้ชมมาดูเจ้าโกเบโก้ SK 200 Mark 10 นะครับ อยู่กันกับทีมงานหจก.พาทิตย์ครับ พาทิตย์คอนสตรัคชั่นนะครับ นี่ก็อยู่กับ งานขุดอ่างเก็บน้ำ กุดตะกร้านะครับ หรือว่าเป็นงาน ระบบระบายน้ำหรือว่ากระจายน้ำนะครับระบบกระจายน้ำ เพื่อการเกษตรโดยพลังงานแสงอาทิตย์ ไม่รู้ว่าเรียกชื่อโครงการเขาถูกไหมนะ นี่ก็เปิดดินชั้นแรกครับเป็นชั้นแรกที่เปิด นี่ก็ทำเป็นคันนะครับเป็นคันอ่าง ผมเคยมาถ่ายเคยมารีวิวไปนานแล้วครับสำหรับทีมนี้นะคุณผู้ชม ตอนที่ D6H เก็บงานอยู่ในอ่างนะครับ ผมนึกว่างานจบไปแล้ว ไม่ใช่ครับ ขุดเพิ่มอีกหนึ่งอ่างครับนี่ นึกว่างานจบที่ไหนได้ยังไม่จบครับยังลุยต่อ มีแต่รถใหม่ๆครับทีมงานพาทิตย์นี่ โอ้ Mark 10 ตัวท็อป กล้องหลังปั๊มดูด สวิงไวฟึดฟาดเลยครับคุณผู้ชม รถใหม่ๆนิ่มๆครับไม่มีกึกกักเลย รถขุดไม่แน่ใจว่า10คันหรือ11คันนะคุณผู้ชม กระจัดกระจายกันไปทั่วอ่างครับ อ่างนี้ก็ใหญ่อยู่นะน่าจะเป็นพันเหมือนกันครับน่าจะเป็นพันไร่เลย เนื้อที่ทั้งหมดนี้ก็ถือว่ากว้างอยู่นะ ทีมงานที่ใช้โกเบในยโสธรนี่ก็มี2ทีมงานใหญ่ๆนะครับเท่าที่ผมรู้จักนะ ก็จะมีทีมงานหจก.พาทิตคอนสตรัคชั่นนะครับ แล้วก็จะมีหจก.สังวานโชคเจริญยิ่ง ก็ส่วนมากส่วนใหญ่ครับก็จะใช้เป็นโกเบนะครับ ก็มีความปราดเปรียวความว่องไวในการทำงานนะครับงานขุดงานโยน เกี่ยวกับงานอ่างเก็บน้ำขุดสระ ระบบระบายน้ำพวกนี้เร็วมากครับโกเบนี่ ฟืดฟาด ก็ถือว่าต้องเลือกงานแล้วก็เลือกใช้เครื่องจักรให้ถูกประเภทนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์นี่ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แต่ว่าสมรรถนะของรถขุดในยุคปัจจุบันนี่ก็ หนีห่างกันไม่เยอะครับใกล้ๆกัน จับโยนจับโยนครับ เพราะว่าข้างๆกันนี่เขามี นี่ SK210LC นะ อ้าวดินมันล้นครับเดี๋ยวต้องไปโกยฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยวจัดให้ชมเป็นคลิปคร่าวๆแล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้า SK21 200นะครับ มาช่วยทับอีกหนึ่งครับผม <laughs> มาช่วยทับอีกหนึ่งลำ อีกหนึ่งคันนะนี่ก็ SK 200 Mark 10 เหมือนกัน ใช้แต่รถใหม่ๆครับนี่ ทีมงานพาทิต อ้าวเดี๋ยวให้ฝั่งนี้เขาขุดไปก่อนนะเขาโยนไปเขาหันหลังให้เราแล้ว เดี๋ยวเราดูคันนี้ก่อนนะครับ ว่าจะจัดให้ชมสั้นๆเอามาเพิ่มอีกก็ถ่ายอีกครับ โกเบเยอะครับทีมงานพระอาทิตย์นี่ เห็นมีซานี่ด้วยน่าจะ3คันนะเท่าที่เห็น เห็นโกเบอยู่7คันนะครับโกเบ7แล้วก็ซานี่3เป็น10แล้วก็คอมโซ1เป็น11นะ เท่าที่เห็น เดี๋ยวคลิปนี้จะจัดให้ชมประมาณ 13-14 นาทีไปเลย เอาละครับผู้ชมครับเราก็รับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube ช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนนี้ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าโกเบโก้ SK 200 Mark 10 ทีมงานหจก.พาทิศคอนสตรัคชั่นนะครับ งานขุด อ่างเก็บน้ำหรือว่า ระบบส่งน้ำนะครับด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็ต้องขอลาผู้ชมไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาละครับ